เอาเลยครับผม
โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชม
เอาไอเวนอันนั้นมันบทกู
เอาละ
<laughs> เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกฮะ
เฮ้ยข
อะไร
อเปิดให้ได้ปะ
อ่ะได้อ่ะดิ
โอเคครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมจารเจมาเซอร์เกมเมอร์คนเดิมนะครับ
ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูกูอะมึงยังไม่สุดอะเวลาแบบมึงเปิดแบบเสียงมันยังไม่พุ่งอะอารมณ์มันยังไม่ไปอะเข้าใจปะ
ได้งั้นเดี๋ยวเอาใหม่ขอทิ้ง
ไม่พอละ พอเดี๋ยวกูทำให้ดูดีกว่า3 2 1 9 9 9 9 9 9 ตอนนี้อยู่ฟ้ามันได้เป็นไงพุ่งวะพุ่งวะ
แล้วนี่ก็คืออารมณ์ของคนดู
เป็นไงพุ่งวะพุ่งวะ
อิหยังวะ
เต็มสบาย ตามสบายเลย
วันนี้ครับผมเรากลับมาอีกแล้วกับคู่หูสายปั่นนะครับวันนี้เราจะมาปั่นคนใน PUBG MOBILE กันอีกครั้งครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ปั่นมานานแสนนานนะฮะคือเอาจริงๆผมแบบคิดถึงเกมนี้มากนะผมเห็นไอ้เบิ้มมัน stream ทุกวันเลยนะช่องอะไรนะช่องอะไรนะเบิ้มนารูโตะอะไรอะสักอย่างใช่ปะ
เบิ้มปีชา
ผมเห็นไอ้เบิ้มมันแบบ stream ทุกวันแล้วผมเห็นมันยิงแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ step มันยังไม่ได้ครับวันนี้ผมจะมาสอนเชิงเด็กน้องๆมาหน่อยนะครับผม
โอ้สำลัก
คือเอาง่ายๆแหละวันเนี้ยคือคิดถึงและอยากมาปั่นคนใน PUBG MOBILE นะฮะเราก็เลยแบบว่าถามไอ้เบิ้มว่าว่างไหมว่างก็จัดไปครับผมเดี๋ยวเราไปปั่นในโหมดไหนดีเบิ้มอีลาเกิลปะ
หมดได้เราไปอีลาเกิลกันเลยพี่แบว
โอเคได้เลยครับน้องบ่าวเอ้ยไม่เดี๋ยวผมจะแบบพูดประมาณว่าผมอาจจะเป็นคนอีสานอะไรเงี้ยแบบว่าคือผมกับไอ้เบิ้มเนี่ยผมจะแบบเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนกดมาเจอกันอะไรเงี้ยถามชื่ออะไรแล้วแบบเหมือนเป็นความบังเอิญที่เรามาเจอกันว่าอย่าพูดพร่ำทำเพลงเราไปลุยกันเลยดีกว่าเบิ้มโอเคปะ
จัดไปเลยครับผม
โอเคจัดไปดิครับผม
เดี๋ยวบอกเลยนะคุณจะเป็นคนอีสานหรือคุณจะเป็นคนภาคไหนแต่ผมเป็นคนหล่อขอบคุณครับ
ครับผมโอเคฮะไป
ขอบใจ
เอาละครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยได้เวลาปฏิบัติการกเรียนแล้วเปิดไมค์แม่มเลยครับผมอุ้ยขอโทษที่ใช้คำหยาบครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับดีครับดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเฮ้ยพวกเองได้ยินข้าหรือเปล่าพวกเองได้ยินข้าไหม
ดีครับ สวยขอหน่อย
สวัสดีครับพี่แบว
ฮะ ว่าไงน้องบ่าว น้องบ่าวชื่ออะไรนี่
สวัสดีพี่แบวนี่
ขอชุดหน่อย
น้องบ่าวชื่ออะไรนี่
ชื่อบุญทุยนี่
บุญทุยอะไรนะเบอร์2เองบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
โอเค
ขอชุดหน่อยขอชุดหน่อย
เฮ้ยเอ็งชอบขอจังเลยเนี่ยเอ็งอะไรของเอ็งเนี่ยเอ็งก็ใส่ชุดของเอ็งไปสิชุดมันไม่ได้บวก status อะไรเอ็งจะเอาไปทำไมเราเล่นเราต้องใช้ skill
นายมีสัก 1M เปล่า
มึงเล่นคนละเกมหรือเปล่าไอ้เบอร์สองเหมือนเองเล่นคนละเกมกับฉัน
เขาอยากได้
ก็ไม่ให้อะทำไม
ก็เขาอยากได้
ก็จะไม่ให้
มึงจะไปยุ่งกับเขาทำไมนี่
ก็ไม่ให้ไงก็ของมี
แต่กูก็เอาน้ำท่อมปลาใส่หน้าแม่งเลยนี่
น้ำท่อมมันขมไหม
ไม่ขมไม่ขมสูตรผมไม่ขมนี่
อยากลองกินนะอยากลองกินนะมันรสชาติมันเป็นยังไงอะ
หวานเจี๊ยบ ขายถูกๆรสชาติมันจะเหมือน
ขวดละเท่าไหร่
มันก็ปกติมันก็20 บาทแต่ว่าเราขายให้นายถูกๆแล้วกัน 30
เท่าไหร่ กูว่าแล้วมันแพงขึ้นนั่นเองอะไรของ
ได้เลยนี่
เอ็งชื่ออะไรวะเบอร์หนึ่ง
บอกว่าบุญทุยมึงถามกูกี่รอบแล้วนี่
บุญทุยกูถามมึงตอนไหนมึงอย่าเบอบุญทุย
มึงถามกูตอนเริ่มเกมตอนรอเครื่องบินนี่
โอ้ย
เหรอวะ
กูมี flare gun กูมี flare gun
ก็ยิงไปดิวะเฮ้ยมันใส่กันแล้ว
โอ้โห มันมีคนนี่
เฮ้ยไปเดินมันหน่อยไหม
มึงจะให้กูเอา flare gun ไปยิงมันเหรอนี่
ยิงมันเข้าที่หน้ามันอะเฮ้ยข้างหลังมีคน
โอเคนี่
ข้างหลังมีคน นี่ไง แตกหนึ่งสวยพี่สวย
เฮ้ย
เองเอาปืนมาถวายพี่นะไอ้เบอร์สองเองชื่ออะไรวะ
เจอได้ไงวะ สวัสดีเบอร์สี่ชื่อประยุทธ์
ฮะ ประยุทธ์นามสกุลอะไร
ประยุทธ์
มีคนอยู่ข้างกูนี่
จันทร์อังคารพุธ
อ๋อจันทร์อังคารพุธโอเค
มีคนอยู่ข้างกูมึงอย่าเพิ่งคุยกันมาช่วยกูก่อน
กูกำลังไปเมื่อกี้กูยิงไม่โดนเลย
ตายตายนี่ตายเลย
มีข้างหน้ากูมีอีกตัวหนึ่ง
ฆ่ามันสินี่
ข้าหามันไม่เจอแล้วนั่นไงมันอยู่ข้างหน้าฉัน ฉันเก็บของเพิ่มก่อนของฉันไม่ดีเลยตายสิ
ข้างหน้าฉันก็มีนี่
โอ้ย
เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนี่
โอ้โหมึงเพิ่งคิดได้ใช่ไหมนี่
ชึ่งคิดได้นี่ สวย
น็อกนี่น็อกหนึ่งนี่น็อกหนึ่งมาแล้วพี่บ่าว
โอ้ย
ฉันกำลังหาตัวมันอยู่อีกคนนึง
ช่วยตัวเองได้ไหม
นั่นไง
โอ้โห มันแผ่มาแล
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง้ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ว
ฉันกระโดดข้ามโซน อันนั้นเพื่อนเรา ฉันอ้อมไกลฉันอ้อมไกล มันตายแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บฉันเจ็บมากๆ โอ้ยโอ้ยฉันน็อกฉันน็อกช่วยฉันที ช่วยฉันที
หมดหมดหมดนี่หมด
ช่วยฉันทีบักหัวทุยบักทุยบักยุด
หมดแล้วเฮ้ยไม่ต้องช่วยเก็บของก่อนพวกเราเก็บของ
โอ้ยใจเย็นๆเฮ้ยประยุทธ์โอ้ขอบใจนายช่วยเหลือคนอื่นเป็นด้วยเหรออ้าวมันยังไม่ช่วยกูนี่วะ ช่วยกูก่อน
โอ้โห
ชื่อเล่นเองชื่ออะไรวะ
ไม่ทำเฮียอะไรเลยนี่
ฮะเบอร์สองเองชื่อเล่นชื่ออะไร โอเคเข้าใจแล้ว
เงียบเลยนี่
<laughs> เบอร์สองนายไม่ตอบเราล่ะ
เมื่อกี้ไม่บักไม่บัก
จะได้เดี๋ยวเนี่ย
อ๋อไม่มันบั๊กเหรอ
อ๋อไม่บักนี่
เฮ้ยของฉันของฉัน
นึกว่าเมียตาม
โอ้
เฮ้ยตรงนี้มี M4 ตรงนี้มี
ขอ
M4 มาเอานี่
ได้เดี๋ยวฉันไปเอาห้ามยุ่งกับของของฉันเด็ดขาดนะพวกเองนะ
ตรงนี้มีก่อสามนี่
โอเคเดี๋ยวฉันไปเอาพวกเองอย่ายุ่งกับของฉันนะฉันเอาหมด
แต่มัน มึงได้ฟาร์มบ้างหรือเปล่านี่กูถามจริง
ฉันบวกอย่างเดียวยังไงล่ะ
มึงเอาทุกอย่างเลย
ฉันสายบวกยังไงล่ะ
บวกอะไรเมื่อกี้มึงล้มชิบหายเลยนี่
แล้วใครมันเอามาโอ้โหไอ้ตู้ไอ้อภิยุทธ์เอาของผมไปแล้วครับผมโอ้โห
โอ้ไอ้เลว
ไหน
โอ้โหนี่มันชั่วจริงๆนี่
เองเอาของมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย M4 ของฉันนะ
โอ้โหมึงฟาร์มมาตั้ง 6 ปีแล้ว
M4 เนอะ
เฮ้ย
M4 อยู่นู่นเนอะ
มึงยังไม่พอใจเหรอ
เองยืนรออะไรเองยืนรออะไรเองนั่งดักรอใครฮะ
ฮะ
สเปรย์ AK ระยะ5 ล้านเมตรเป็นไงล่ะโหดปะ
ฮะบักตู้มึงขโมยของเบอร์3ทำไมฟาร์มมาตั้ง6 ปีแล้วมึงยังไม่พอหรือไง
เองขโมยของฉันทำไม เองชอบขโมยชอบโกงคนอื่นนิสัยไม่ดีเลยเองน่ะ
ใช่เลยฟาร์มมาตั้ง
โอ้ M4 นี่มันปืนจากภาษีประชาชน
6 ปี
โอ้โหชัดเจน
ชัดเจนเลย
ไอ้นี่คนเดียวผมไม่หาร
เร็วจริงๆนี่
ครับผมครับ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่บนหลังคาหลังคาหลังคานี่
ระวังระวังระวังฉันไม่มีเลือดฉันขอเติมเลือดก่อนนะ
หลังคา
ฉันขอเติมเลือดก่อน
ฉันไม่ตายฉันไม่ตายเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ
พวกเราต้องเข้าไปลุมมันไหมว่าไงพลทหาร เอาประยุทธ์สั่งการหน่อยได้ข่าวว่าเคยเป็นทหารมาก่อนสั่งการหน่อยแล้ว
มันอยู่ในบนหลังคา
ก็ไปตรงนั้นแหละ
เออ
ไปเออนั่นแหละ
โอเค
มาเร็ว
ฉันกำลังอ้อมมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันจุกมันฉันจุกมัน เฮ้ยเฮ้ยมันยิงมาจากทุกทางเลยโอ้โห
มันอยู่บนหลังคา
ไม่มัน
กูบอกว่ามันหลัง
มีตัวอื่นด้วยมันมีตัวอื่นด้วยเมื่อกี้มันยิงฉันเกือบตายเลยให้ตายสิ
มันมีด้วยเลย เจ็บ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 มันเจ็บมากนี่ หลังคา
หลังคาตรงนี้ก็มีหลังคาตรงนี้ก็มีหลังคาตรงนี้ก็มี หลังคาข้างหน้าฉันก็มี โอ้โหโอ้โหฉันยิงมันไม่โดนเลยให้ตายสิ
แป๊บนึง เบอร์4มียาไหมนี่ขอยาบ้าง
บนหลังคามีเยอะมากเลย โอ้โห
เบอร์4มียาไหมนี่
แป๊บนึงข้างหลังฉันก็มีคน
ขอบคุณครับ
ฉันยิงมันก่อนฉันยิงมันก่อน ตายหมดตายหมดข้างหลังตายหมดเหลือเราแต่โฟกัสที่ข้างหน้าเข้าใจไหมพลทหาร
ข้างหน้าหมดแล้ว
มันมีบนหลังคาอีกข้างหน้าฉันตรงเบอร์2อยู่ตายหรือยัง
ไหน
ไอ้หลังคา2ชั้นหลังคา2ชั้น
เคลื่อนที่ด้วยวิธีการโถ
บ้านนี้ บ้านนี้นี่บ้านนี้
โอเคโอเคโอเคฉันดักยอฉันดักรอมันอยู่มันมีข้างบนมี
มันอยู่บนหัวกูนี่
มันอยู่บนหลังคาล่าสุดฉันเห็นมันอยู่บนหลังคายังไงล่ะแต่ฉันดักรอให้
ไปเลย สุดยอดเรามาอย่างเป็นมิตร
เก่งมากเลยเก็บหมดหรือยังอะ
หมดแล้วนี่
โอเคพวกเราครองแล้วถิ่นนี้เนี่ยเขตเลือกตั้งนี่เป็นของเราแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เลยนี่
ใช่แล้วแหละสรุปเบอร์2เองชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อตู้ชื่อตู้
ตู้หมายถึงตู้เติมเงินอะไรเงี้ย
ตู้อะตู้
จะได้ไงเนี่ย
ตู้อะไรก็ได้
ฉันว่าเองน่าจะปัน
เบอร์สี่ชื่ออะไรอะเบอร์สี่
เบอร์4เองชื่ออะไร
ชื่อป้อมครับ
เบอร์สีไม่ตอบนี่อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
เหมือนนัดกันมา
โอ้โห ง่วงไหม วันนี้ตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
ช่วงนี้เป็นไงงานเยอะไหมป้อมช่วงนะ
ตื่นยังวันนี้ โอ้โห
ไม่หยุดเลยดีกว่า
ไม่น่าทำ
ไม่หยุดเลย
หมายถึงว่าไม่หยุดทำงาน
นอนไม่หยุดเลย
โอ้โหนอนเยอะนึกว่าหมีแพนด้า
โอ้โห แสดงว่ารู้จริง
โอ้โหแสดงว่าเรามาจากประเทศสารขันเหมือนกัน
โอ้
ไม่รู้
เฮ้ย
ไม่รู้
ไม่รู้
เราต้องเข้าวงนี้
อันนี้ตัวจริงไม่รู้อย่างเงี้ยเราต้องเข้าวงนี้
เราต้องเข้าวงใช่แล้วเข้าวงนี้
แล้วช่วงนี้ตู้เป็นไงตู้งานเยอะไหม
โอ้งานเยอะแหละ
งานเยอะเหรอทำอะไรมั่งเราอ่ะ
ผมไม่ทำอะไรเลยนี่
ไม่ทำอะไรเลย
โอ้โห เกินไป
โอ้แสดงว่ารู้จริง
ดูแลบ้างเราอะดูแลบ้างดูแล ทุกคนให้มีความสุขให้ทุกคน happy ทำได้ไหมตู้
โอ้ผมทำได้แน่นอน
ทำได้แน่นอนเครียดเลยวะเล่นห้องนะ
ทำมาตั้งหลายปีนี่ ไม่เห็นได้เลยนี่
ได้อะไร
ทำตามสัญญา
ขอเวลานานไหม
ไม่นานนี้
ไม่นานนี่คิดว่าอีกกี่ปี
ไม่นานนะ
20 ปีนี้
เนี่ย
โอ้โหนานไปมีใครมี M4 ให้ฉันไหม
โอ้อ้าวให้ไปแล้วเมื่อกี้ไม่เอาละนี้
เอามาเอา M4 มาให้ฉันฉันขอ M4
ไม่มีแล้ว
ถ้าเกิดฉันได้จับ M4 แล้วฉันบอกเลยว่ายังไงก็แชมป์แน่นอนล่ะ
ไม่มีแล้ว ไม่
เกมนี้เดี๋ยวพากินไก่ฮะจะทำตามสัญญา
ไก่ยี่ห้ออะไรแล้วมีคนยิง flare gun ตรง260แกเห็นกันหรือเปล่า
โอ้ย ไม่เห็น
เห็นไหม 260 บนฟ้าน่ะเอา
ไปเราต้องขึ้นรถ ขับรถเลยขับรถเลยนี่
ตู้ขอ M4 ได้ไหมขอ M4 ได้ไหมตู้ขอร้องขอร้องขอร้อง
ได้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 
ขอร้องจากใจจริงโอเค thank you teacher to school อ้าว
ขอร้อง ขอร้อง
มันคนละร้อง อันนั้นคาง
โอ้เหรอโอ้
เออ
โหดีกว่าขอร้องพอดีดูหนังบ่อยไงก็เลย
อ๋อ
ติดมานี่เฮ้ยขับรถขับหน่อยขับหน่อย
โอเค ขับดอยได้เลย
ไอ้ตู้ขับรถหน่อย
ไม่เดี๋ยวกูขับให้ตู้นั่งเฉยๆไอ้ป้อม
อ๋อ มาเร็ว
มานั่งหลับบนรถแล้ว
ป้อมหาย หาย
ไอ้ป้อมมานั่งหลับบนรถโอเค
ป้อม M4 เหรอป้อม
อ๋อน่
ป้อม M4 M4 ยืมเพื่อน
M4 ยืมเพื่อน
เราจะบุกอัดข้าศึกทุกสิ่งที่เรามี
ยืมมายืมมา
ทะลุมาให้ทะลุยังไม่หยุดยั้ง
เฮ้ย
โอ้ดู
เฮ้ย
Watch out! Watch out!
มี
เรากินทุกวันเลยนี่ไก่ย่างตัวละ 1,500
เฮ้ยนั่งไงมีรถกระหน่ำยิงรถมัน
โอ้ยมาเป็นรถ
ยิง
อย่า เอามันอย่า กระหน่ำรถมันให้ระเบิดพลอาหาร กระหน่ำรถมันระเบิดแล้วพลทหาร อ้อมไปอ้อมไปเดี๋ยวฉันจะเป็นเหยื่อล่อให้พวกแอร์เอง
ตายนี่
สุดยอดโอ้โหพวกเราทำงานกันเป็นทีม
โอ้โห
ใช่นี่
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยพลทหารโอ้โหของมันแน่นมากเลยพวกนี้เนี่ยไปเอามาจากไหนกันนักกันนักกันหนานะ
โอ้โห
เฮ้ยมันมี AWM ของฉันด้วยแหละฉันขอ
ขอ
ฉันบอกเลยว่าปืนนี้เป็น signature ของฉันพูดตรงๆนะไม่เบอร์ 2
อย่ามีปัญหากับตู่
เราพูดกันแบบเปิดใจนะคือเราไม่ค่อยชอบชื่อนายว่ะเราไม่ค่อยชอบหน้านายเลยว่ะไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ย
เราพูดแบบเปิดใจแบบแมนๆเลย
หรือผมใส่ชุดคนป่าใช่ไหม
ไม่ใช่ เรารู้สึกว่าแบบ นายมันแบบ มัน ชื่อนายก็ดูแบบไม่ค่อยมีสง่าราศีเท่าไหร่
Enemies ahead!
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยเขาขับรถมานี่
โอ้ยประชาชนประชาชน
ยิงประชาชนเอ้ยไม่ใช่ มันอยู่ไหน นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มันขับไปแล้ว
กันน้ำ ห
ขับตามขับตามขับตามนี่ขับตาม
มดแม็ก
ไปเลย
เฮ้ย airdrop กำลังตก
ไปเลยพลทหาร
ตรง280เราจะไปดักยิงพวกมาเก็บ airdrop ไหม
ขับตามมันไปก่อน
ไปไปไป
เร็วขึ้นมาขึ้นมา
มา
ไปฆ่ามันนี่
ไปไปเก็บภาษี
ไปเก็บภาษีแล้ว เนี่ยมีคนติ๊กใน
ไป
หลังมีตัว
enemy
เลย
นึง
ด้วยข้างหลังมีตัวหนึ่ง ไอ้ป้อมบอกแล้ว
ช่างมัน
มันวิ่งอยู่
โอเคไปนี่
โอ้พื้นที่สีแดงเสี่ยงต่อการติดโควิด
แงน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 
พวกเองว่าพวกเราจะติดโควิดกันเปล่าวะ
เอ๊ะหรือว่ากูติดแล้ว
อ๋อ airdrop อยู่นี่นี่
Watch out!
ใช่ใช่ฉันเห็นแล้ว
ติดโควิดยังดีรักษาหายได้ถ้าติดโคโยตี้รักษาไม่ได้นะนี่
ทำไมล่ะอย่าบอกนะว่าเองเคยติดมาก่อนอย่างนั้นเหรอ
เอา ไม่เคยติดนี่
โอเค
เราเป็นคนดีเราเป็นคนรักครอบครัวนี่
จริงเหรอ
จริงนี่
โอ้เฮ้ย
โอ้ย
มันมีคน
มันต่อยกันแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ย
จอดจอด
ฉันจะทิ่มตรงนี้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 
จอดหลังบ้านนะ น็อกน็อกน็อก
จัดการมันโถม
เราจะบุกอัดข้าศึกทุกสิ่งที่เรามีทะลุมาให้ทะลุยังไม่หยุดยั้ง
ยังไม่หยุดยั้งเลยเหรอ มันมีอีกไหม
นี่
เมื่อกี้มันยิงกับใครอยู่เราต้องหามันให้เจอ อาจจะนอนเนียนไหม
ไม่รู้นี่ นี่
กระโดดขึ้นไปดูบนอันนี้สิ บนเพดาน
หลังคา
หลังคาพูดผิด
เป็นจิ้งจกหรือไง
กูเป็นจิ้งจก บักหาขวมึงเอ้ย
โอ้ยมันยิงกู
มันอยู่ไหนฉันหามันไม่เจอ
มันอยู่หลังฟาร์มน็อก
Watch out!
หนึ่ง
โอเคฉันกำลังอ้อมด้วยความว่องไว
Enemies ahead!
น็อกสอง
โอเคฉันเห็นมันแล้วฉันเห็นมันแล้วฉันปาระเบิดเข้าไป
หมดแล้วกูยิงหมดแล้วนี่
เอา กูปาใส่ใคร รถมันกระเด้งเลยเจ้าเห็นไหม
เห็นไหม เมื่อกี้นายบอกใช่ไหมว่า
โอเค
AW มันเป็นของนายนายดู skill การยิง
ใช่ละ
AW ของเราด้วยนี่
แล้วฉันก็ควักของฟรีไงล่ะ โอเคเรียบร้อย
เหลือโอ้โหยิงไม่ยุ่งมู่เก็บของ
อ้าว
ถูกต้อง เราเป็นคนรักสันติ
ขอเก็บด้วย
หลังเคล็ดแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ยข้างหลังมีคนฉันเห็น
ขอเก็บ
ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ฉันเอง
ไหนนี่
เป็นหน้าที่ฉันเองพวกแกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ฉันเองเราพูดเล่นเราพูดเล่นเบอร์สี่ไม่มีคนเองอย่ามาแย่งผลงานฉันได้ไหม
ไหนนี่ ผลงานใครนี่
นี่ยิงบอทเรื่องถนัดครับผม <laughs>
เราว่าเราไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นี่เราไปกันดีกว่า
ทำไม ได้เลย ไปแล้วตู้ป้อมไป
อ้าวทำไมเราไม่ไปคันเดิมนี่เราไปรถคนตายเดี๋ยวเราก็ตายหาหรอกนี่
ไม่นี่มันรถของเรารถทหาร
รถเราคันสีฟ้าไอ้เวร
ไม่เราเป็นทหารเราต้องขึ้นรถทหารสิวะ
กูไม่เป็นทหารกูจะเป็นประชาชนธรรมดานี่
เราประชาชนธรรมดาเราถูกเอารัดเอาเปรียบ
อย่าเลยนี่
โลกมันไม่ยุติธรรม
คุกพอแล้ว
โลกมันไม่ยุติธรรม
พอ
พอก็พอ
เบาได้เบา
ไปเบอร์สอง
ว่าแต่เบอร์สามชื่ออะไรนะ
ทอย
เบอร์สามฉันเหรอ
เบอร์ดูเบอร์สี่อ่านว่าไง
ฉันชื่อโจเซฟ
ทอยดอยดีฮี่ทอย
ฮะ
ดอยดีฮี่เบอร์สี่เหรอ
บ่ชอบเลยเนี่ยสมาคมคนรักหมี
อย่างนั้นเหรอ
คนชอบหมี
ได้แล้ว
เอ้ย เราก็ชอบเหมือนกันนั่นแหละ
คนชอบหมีหมี
ของพวกนี้ใครๆเขาก็ชอบ
โอ้
มึงเป็นไรมึงติดยาไอ้บุญทุย
หวานปาก หวานกว่าน้ำท่อมก็น้ำนี่แหละอะไรนี่
หมายถึงว่าน้ำอะไร
น้ำหมีไงนี่
เฮ้ยมีคนเปิดประตูมีคนเปิดประตู
หมีอ่ะเคยกินไหมนม อ้าวเอาไงนี่
ไป
เปิดตรงไหนนี่
ยะ
เดี๋ยวระเบิดไปนี่ระเบิดไปกูระเบิดไปกูระเบิดไป
เราจะแคมป์กันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
น็อก
ยัง
เดี๋ยวยังซ้อม
ฉันพูดเล่นฉันพูดเล่น
เอ้ยกูมี airdrop สองลูกนี่กูยิงแล้วเลยละกัน
ยิงเลยแล้วกันเอ็งยิงเล่นอย่างนั้นเหรอ โอ
ไม่ได้ยิง้เล่น
ทอยปวดฉี่นี่
ปวดฉี่นี่กับไปฉี่นี่
ผมให้ด้วยนี่
โอ้ได้เลยนี่
อะไรนะอะไรอมให้ด้วย
อมหมายถึงว่าดูแลตัวให้ด้วย
อ๋อ โอเคนี่
เราจะแคมป์กันอยู่ตรงนี้แหละเพราะตรงนี้มันเป็นจุดสมรภูมิที่ดีในการอยู่จนจบเกมเหมาะแก่การแคมป์มากๆใช่จากประสบการณ์ที่เราเคยไปแข่งที่แคนาดามา
นี่ เหมาะแก่การแคมป์มากๆ
ใช่ฉันมันเป็นแชมป์โลกไงแกก็น่าจะรู้เพราะแกก็ไปแข่งกับฉันมาใช่ไหมบุญทุย
ไม่ใช่
ตอนนั้นเราแข่งที่ประเทศไหนนะ
เราไม่ได้แข่ง
เอา
กูแข่งกูจะเป็นบาริสต้า
บาริสต้าที่เต้นใช่ไหม
คือปกติบาริสไม่ใช่บาริสต้าคือคนชงกาแฟ
คนชงกาแฟดิ
แต่กูเป็นบาริสต้าแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ฟิวชั่น
ฟิวชั่น
กูจะไม่ชงกาแฟกูเป็นบาริสต้าชงน้ำท่อมนี่
โอเค รู้เรื่องนี้ว่าพวกมึงเริ่มไร้สาระกันทุกวัน
ทุกวันเลยนี่
ทุกวันเลยแล้วพวกเองว่ามันอยู่ตรงไหนกัน
นี่ไง airdrop กูมาส่งแล้วนี่
ได้ปืนอะไรมาบ้าง
ยังอยู่บนฟ้านี่
โอเคนี่
ว่าแต่กูจะยิงทำไมเนี่ยของกูก็เยอะแล้วนี่
นั่นน่ะสินี่
เอาเกาะดีฝ่า
มาแล้วเอ้าผมยังไม่ตายเดี๋ยวขึ้นภาษีเอ้ยเดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้เนาะ
มึง มี AW อีกแล้ว
โอ้ my god เอามาทำไมเยอะแยะ
แต่กูเอาไปซ่อนก่อนนี่
เฮ้ยฉันเจอคนอ่ะมันขับรถอยู่ตรง250ขับไปริมน้ำขับริมน้ำมันขับเห็นไหมอยู่250เลยริมน้ำริมทะเลตอนนี้ไป200แล้ว200แล้ว200แล้วยังไงยังไงตอนนี้180
น้ำไหนนี่ แป๊บหนึ่งนี่
180 180ยังไงยังไงมีคนต่อมากกว่านี้ไหมยังไง
ผมไป181 แล้ว
อะไรนี่
ไป180ไป180แล้วไป180แล้วยังไง นั่นไงนั่นไง
นี่ไงมันยิงกูแล้วนี่
มึงไปไหนล่ะ
กูอยู่บนหลังคา
หาตัวมันสิ ฉันจัดให้มันงามๆคนละเม็ด2เม็ดมันอยู่ไหนมาร์กหน่อยเราจะอยู่แบบนี้ใจเย็นๆ
นี่
โอเคโอเค
อยู่ข้างกำแพงนี่
หลังคานี่
กำแพงบ้านนี่
นี่ไงเข้าหัวไปเม็ดหนึ่งนี่โอ้โหให้มันรู้จักของจริงเขายิงกัน
สวย
อือ
ยังไงน่ะนี่เข้าหัวไปดังบลักไง
โอ้ยมันเจ็บนี่มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บนี่มันเจ็บนี่
เจ็บนี่
โมโหแล้วนี่อยากชาร์จมันมากเลยนี่
ใจเย็นๆเราเล่นเราต้องใช้สมองในการเล่นเราอย่าใช้กำลังเองรู้ใช่ไหมจุดนี้เนี่ย
มันไส้มันไส้ นี่
เออ
มันมีปืนที่ดีเราก็ต้องระวัง
มามึงโผล่มามึงแตก
เหลือ11คน
มึงโผล่มามึงแตกกูบอกเลยนี่
พวกมันเหลือกันกี่คน
เฮ้ยกูตกนี่
เองคิดว่ามันเหลือกันกี่คนพลทหารเบอร์2
น็อกนี่ชาร์จนี่ชาร์จชาร์จ
สุดยอด
เอ้ย
ไม่ไหวแล้วชาร์จ
ชาร์จเชิดอะไรชาร์จเชิดอะไรอย่าชาร์จเชิดอะไรอย่า ให้มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว เองคิดว่าเองแม่นกันมากนักใช่ไหม เองคิดว่าเองแม่นกันมากนักใช่ไหม
กูไม่ไหวแล้ว โมโหแล้วนี่มันมาอาจมากระตุกหนวดเสือ
เราสู้กับมันเราต้องอยู่กับเฮ้ยโอ้ยฉันเกือบมันโดนยิงโดนเกือบมันยิงเอานี่ไงเป็นยังไง
ไม่ไง
เอาชาร์จเลยดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
มา
เอาไงนี่
ชาร์จมิมเลย ไปโต้
ไป
โต้กูพูดเล่น
หิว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 
โต้กูพูดเล่น
เฮ้ยถอยถอยถอย
น้องสองน้องสองน้องสองไปเลยไปเลยน้องสองนี่
ไป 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 โต้ขึ้นมา โอ้
ไปไปเดี๋ยวลุงคุม
ยโอ้ ยรถยางแตก ขับได้ค่อนข้างช้า ทิ่มเลยทิ่มเลย ทิ่มแล้ว
ยิงครบให้อยู่ cover ให้อยู่นี่
cover ละ
มันอยู่บ้าน มันอยู่บ้านนี่ชั้นสองสองตัวนี่
โอ้ย
ไม่ตู้
ตู้มันมาแล้วตู้
มันมาอยู่นี้แล้วเหรอ เฮ้ย cover ฉันที ตายตาย
ผมว่าอยู่นี่
มาแล้วแกฆ่าเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอฮะแกฆ่าเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอเย้
หมดยัง
มันหมดเรื่อง
ยังไม่หมด
Enemies ahead!
ฉันเติมเลือดแป๊บหนึ่งได้ไหมพลทหาร เพื่อนเหรอ
โอ้คุณดูฮึกเหิมมาก
ไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้ว อยู่ข้างหน้าฉัน
บังอาจมาฆ่านายก
งี้ต้องได้กินไก่แล้วแหละ
เย้ ยัง อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เอาไง พลทหาร ข้าขอเติมยาเม็ดแป๊บ
หมดตายไป
สวยพลทหาร เราต้องรีบเข้าวงกันด้วยความว่องไวแสง
ใช่ บังอาจ
ตอนนี้วงมันแรงมากๆดีมากพวกเราทำงานกันเป็นทีม
ทำไมเราไม่ขับรถไป
ถึงตู้จะตายแต่ป้อมยังอยู่
ใช่
คอมบอกไม่เลอะ
ในที่สุด
ไม่เลอะ
ไม่เลอะไม่เลอะ
ไม่เลอะ
ป้อมเองรู้อะไรมั่งวะป้อมฮะ เองรู้อะไรบ้าง
ไม่เลอะ
นะสรุป ผมขอสัมภาษณ์คุณป้อมว่าแบบสรุปนาฬิกาเนี่ยคุณยืมเพื่อนมาจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่เลอะ
แล้วมีคำถามหนึ่งก็คือมาตรการโควิดตอนนี้ประเทศเรากำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก ป้อมคิดว่าเราจะ
ก็
รับมือกับวิกฤตการณ์นี้ยังไง
ก็ไม่เลอะ
ไม่เลอะ
โอ้ กูเครียดเลย มันเหลือกันกี่คน3คน3 3 3 3เป็นเท่าไหร่ตู้
18
โอเคไอ้ทุย
ใช่ใช่ใช่
มึงแย่งบทตู้
เอาถามตู้เหรอ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยนั่นไง
นั่นไงดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง ดาวไปสองดาวไปสองเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นนะซ้ำไปเลยแล้วกัน
เฮ้ย
นี่ไงล่ะข้าฉันโดนยิงน็อก ช่วยฉัน
มันอยู่ไหนนี่
มันอยู่หลังบ้านตรงนู้นแต่ช่วยฉันได้เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลมากๆเลยนี่
เฮ้ย
สวยป้อมป้อมป้อมชุบได้ป้อมชุบได้ป้อม
ฉันยิงได้นี่
ป้อมป้อมช่วยฉัน เย
อ้าวจบ้แล้วนี่
เอ้
โอ้โหในที่สุดพวกเราก็ได้แชมป์
ย
เฮ้ย
เฮ้ย แกฆ่าไป12เลยอย่างนั้นเหรอโอ้
ธรรมดาพวกเรามันแข็งแกร่งนี่
บ้าบอทำไมแกได้เก่งเช่นนี้โอเคมากขอบ
พอเราไปดูใน YouTube มาไงนี่
โอเคยังไงข้าขอขอบใจพลทหารทุกๆท่านที่ทำให้พวกเรานั้นสามารถชนะได้ภายในวันนี้โอเคสำหรับวันนี้ฉันเองก็ต้องลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับปวดหัวเลย อะไรกันวะเนี่ยโอเคครับมาเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย ปวดหัวเลย